หากวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาในเช้าอันเงียบสงบ ความเงียบที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่ใช่ความเงียบสงบแบบที่เคยได้ยินเสียงไก่ขัน หรือเสียงนกร้องยามรุ่งอรุณ แต่เป็นความเงียบที่ไร้ซึ่งเสียงคุ้นเคย เสียงหัวเราะเจื้อยแจ้วของหลานๆ ที่เคยวิ่งเล่นรอบบ้าน เสียงบ่นงุ่งงิ่งจากคู่ชีวิต ที่คอยปลุกให้ลุกไปกินข้าวเช้า เสียงกุกกักในครัว ที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนกำลังเตรียมอาหารให้เรา ความทรงจำเก่าๆพลันผุดขึ้นมา ภาพของวันวานที่บ้านเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา กลิ่นหอมของอาหารฝีมือแม่ ที่ลอยอวนไปทั่วบ้านในวันหยุด เสียงทุ้มต่ำของพ่อที่คอยสอนการบ้าน ภาพลูกๆที่เติบโตขึ้นมาทีละน้อย ความรู้สึกอบอุ่นจากการได้กุมมือคนที่รัก เดินเคียงข้างกันมาตลอดชีวิต มันเป็นความอบอุ่นที่เคยมีอยู่จริง และตอนนี้มันเป็นเพียงอดีตที่เลือนราง เมื่อเข้าสู่วัยชรา หลายคนอาจพบว่า ชีวิตที่เคยมีใครสักคนเดินเคียงข้างได้จางหายไป บางคนไม่เคยมีโอกาสได้สร้างครอบครัว ไม่ได้มีลูกที่คอยดูแลยามแก่เฒ่า บางคนไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทาง บางคนเคยมี แต่ก็ต้องจากไปก่อนเวลาอันควร ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ และช่องว่างขนาดใหญ่ในใจ ความรู้สึกสูญเสียนี้ กัดกินลึกไปถึงข้างใน ราวกับหัวใจถูกควักออกไปทีละน้อย แล้วคำถามหนึ่ง ก็ค่อยๆดังขึ้นมาในใจเรา ถ้าฉันไม่มีใครเลยในชีวิตตอนแก่ แล้วใครจะดูแลฉัน คำถามที่เงียบ แต่กรีดลึกถึงหัวใจ ยามค่ำคืนที่ความเหงาเข้าปกคลุม ความคิดถึงคนในอดีตก็ยิ่งฉายชัด ภาพรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และอ้อมกอดที่เคยอบอุ่น มันเป็นความทรงจำที่ทั้งงดงาม และเจ็บปวด เพราะมันย้ำเตือนว่า สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว แล้วอนาคตที่ต้องเผชิญอยู่เพียงลำพังเล่า จะต้องผ่านมันไปได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงรู้ว่า ชีวิตมนุษย์ย่อมเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยงแท้เป็นสัจธรรมของชีวิต แม้คนที่รักที่สุด ก็ไม่อาจอยู่กับเราได้ตลอดไป ทุกการพบผ่านย่อมมีวันจากลา เพราะฉะนั้น พระองค์จึงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ หนึ่ง ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ในวันที่เราไม่มีครอบครัว ไม่มีลูก ไม่มีคู่ชีวิต พระองค์ไม่ได้ให้เราหวังพึ่งใคร แต่ทรงชี้ให้เราหันกลับมาพึ่งตนเอง ด้วยปัญญา ด้วยสติ และด้วยการฝึกจิต การยอมรับความจริงข้อนี้อาจเป็นเรื่องยาก แต่มันคือหนทางเดียว ที่จะปลดปล่อยเราจากความทุกข์ ที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่จีรัง การฝึกจิตด้วยธรรมะ คือการฝึกใจให้รู้จักวาง รู้จักยอมรับ รู้ว่าไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายของเรา ก็เป็นของชั่วคราว ความผูกพันกับสิ่งต่างๆนั้น เป็นเพียงภาพลวงตา ที่ทำให้เรายึดติดและเกิดทุกข์ การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้ง แต่คือการเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่ง คนที่อยู่คนเดียว อาจไม่ใช่คนที่น่าสงสาร หากเขามีใจที่สงบ มีสติ มีธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทาง เขาอาจไม่มีใครให้กอด แต่เขาก็มีสันติสุขภายในใจที่โอบอุ้มเขาไว้ หลายคนในวัดป่า หรือวัดใกล้บ้าน อาจไม่มีลูกหลาน แต่กลับมีใบหน้าอิ่มเอิบ ใจเขาไม่เหงา เพราะเขาอยู่กับธรรมะ ใบหน้าเหล่านั้นสะท้อนความสงบ ความเมตตา และความเข้าใจในชีวิตอย่างลึกซึ้ง ราวกับว่าพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความผูกพันทางโลก การไม่มีใครในชีวิต ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือโอกาส โอกาสที่จะได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง โอกาสที่จะฝึกใจให้หลุดพ้นจากความยึดติด โอกาสที่จะสร้างอนาคตที่สงบสุขด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร เราไม่จำเป็นต้องมีครอบครัว เพื่อรู้สึกอบอุ่น แต่เราสามารถสร้างความอบอุ่นให้กับตนเองได้ ด้วยการอยู่กับตัวเองอย่างมีเมตตา ไม่โทษอดีต ไม่กลัวอนาคต ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผ่านมา และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เมื่อแก่เฒ่า ธรรมะคือเพื่อนที่ไม่เคยจาก สมาธิคือหลุมหลบภัย และสติ คือยารักษาใจที่ดีที่สุด สิ่งเหล่านี้จะเป็นเสมือนแสงนำทาง ในวันที่เราต้องเดินไปในความมืดมิดเพียงลำพัง อย่ารอให้ใครมาเข้าใจเรา ให้เราเริ่มเข้าใจตัวเองก่อน อย่ารอให้ลูกหลานมาเติมเต็ม ให้ธรรมะมาเติมเต็มใจเราดีกว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันเริ่มต้นจากภายใน ไม่มีครอบครัวไม่ใช่ไม่มีความรัก ไม่มีคู่ชีวิตไม่ใช่ไม่มีค่า ชีวิตนี้ยังมีโอกาสที่จะเป็นแสงเล็กๆให้กับโลกใบนี้ คุณค่าของเราไม่ได้วัดจากว่าใครอยู่ข้างกาย แต่มาจากสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราทำ บางคนไม่มีลูก แต่มีคนทั้งซอยรัก เพราะเขาใจดี มีน้ำใจ และยิ้มได้ทุกเช้า ความรักและความเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่น จะย้อนกลับมาหล่อเลี้ยงหัวใจของเราเอง มันคือมรดกที่ล้ำค่ากว่าสิ่งใด สุดท้ายแล้ว ใครจะดูแลเราในยามชรา คำตอบอาจไม่ใช่ลูก ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่พยาบาล แต่คือใจของเราเองที่ได้รับการฝึกไว้ดี ฝึกใจให้วาง ฝึกใจให้เบา ฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน ยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง แล้ววันหนึ่ง แม้ไม่มีใครอยู่ข้างกาย แต่เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย เพราะเราจะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีสติเป็นเพื่อนแท้ และมีความสงบในใจเป็นของขวัญ ในทุกวันของชีวิตที่เหลืออยู่